นับถอยหลังนะคะ
ค่ะ
การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่จะมีขึ้นนะคะ
อืม อันนี้ต้องติดตามเลยเนาะอืม
ก็ ใช่แล้วจะมีขึ้นในวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายนนี้
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะก็มีกระแสข่าวเยอะแยะมากมายอย่างก่อนหน้านี้นะคะที่ทางด้านของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกลอบใช้คำว่าลอบสังหารนะคะแต่ว่าก็คือได้รับบาดเจ็บไป
อืม ได้รับบาดเจ็บ
นะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องออกมานะคะเพราะว่าทางด้านของอดีตประธานาธิบดีในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นประธานาธิบดีอยู่ก็คือนายโจไบเดนนะคะได้มีการยุติการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งอีกสมัยแล้วค่ะแล้วก็มีการสนับสนุนนะคะให้รองประธานาธิบดีก็คือนางคามาลาแฮร์ริสนะคะสืบทอดตำแหน่งต่อจากเขาในนามของพรรคเดโมแครตซึ่งถือเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะที่มันจะพลิกโฉมการแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีที่ต้องบอกว่าใช้คำว่าต่อสู้อย่างดุเดือดหวังที่จะให้การตัดสินใจครั้งนี้พลิกกลับมานำคู่แข่งเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเขาเรียกว่าเป็นการลงคะแนนกันเป็นการโพลและการสำรวจนะคะ
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ ค่ะ อาผลโพล
โพลเนี่ยบอกว่าทางทรัมป์เนี่ย
ค่ะ
นำไบเดนนะฉะนั้นมันก็เลยเอ๊ะมาเป็นหนึ่งในข้อมูลของการการตัดสินใจที่
อ๋อ ค่ะ
ยุติการหาเสียงของตัวไบเดนหรือเปล่าซึ่งไบเดนนะคะในปีนี้เนี่ยเขาอยู่ในวัย แปดสิบเอ็ด แล้วนะคุณนะคะ
ค่ะ
เขาได้กล่าวแถลงการเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าการที่ได้รับหน้าที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งแต่ว่าการถอนตัวของเขานั้นน่ะถือว่ามันคือผลประโยชน์สูงสุดของพรรคและก็ประเทศชาตินะคะ
อืม
ซึ่งการประกาศดังกล่าวถือเป็นการปิดฉากช่วงเวลาอันวุ่นวายในวงการเมืองของสหรัฐนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าใครได้เคยดูติดตามการดีเบตของคู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโจไบเดนหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขามีการดีเบตกันมาหลายเวทีแล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ ดุเดือดมาก
แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะแบบมีวุ่นวายด้วยบางช่วงบางต่อนนะคะ
ใช อืม
ขณะที่ทางด้านของนางแฮร์ริสนะคะรองประธานาธิบดีเนี่ยอายุปีนี้ของเธอก็คือ
ค่ะ
ห้าสิบเก้า ปีเธอก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะที่ได้รับการรับรองแล้วก็เสริมว่าเธอเนี่ยควรจริงๆแล้วควรจะได้รับชัยชนะในการเสนอชื่อครั้งนี้และ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะนำประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวในการต่อต้านกับทรัมป์คุณพูดแบบนี้นะแล้วก็ระบุอีกนะคะว่าเรามีเวลาเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดวันก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งจะต่อสู้ร่วมกันและเราจะต้องชนะไปด้วยกันโดยจนถึงขณะนี้นะคะอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันแล้วก็ฮิลลารีคลินตันที่มีการลงแข่งขันกับทรัมป์นะคะในช่วงการเลือกตั้งเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบหก ที่ผ่านมาได้มีการออกมาสนับสนุนแฮร์ริสนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งขณะที่ประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา
อื ม ค่ะ
กลับบอกว่าเอ่อทางพรรคเดโมแครตเนี่ยจะมีการเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมเป็นตัวแทนพรรคแต่นักข่าวถามว่าตกลงแล้วเนี่ยจะใช่เอ่อตัวของคามาลาหรือเปล่า
ค่ะ
เอ่อทางโอบามาเขายังไม่บอกอะไรนะคะไม่ได้ประกาศเออยังไม่ประกาศว่าจะสนับสนุนแฮร์ริสหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นใครที่นอกเหนือจากนี้
อ๋อ อุบไว้ก่อน ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้นะคะแม้ว่านางแฮร์ริสจะได้รับการสนับสนุนจากบุคคลสำคัญหลายคนในพรรคแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการและอาจจะไม่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ก็ได้นะคะ
ก็ต้องรอ
คือมันมีโอกาสได้เสมอนะคะ
อา ใช่
จนกว่าจะถึงการประชุมใหญ่แห่งชาติของพรรคเดโมแครต
ค่ะ
ที่จะมีอีกครั้งในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เอาเป็นว่าระหว่างนี้ก็
ค่ะ
รอติดตามข่าวกันแล้วกัน่นะคะ
ใช
ขอบคุณข้อมูลจาก บี บี ซี ค่ะ